ยี่สิบเอ็ด Day Abundance Challenge โปรแกรมสร้างความอุดมสมบูรณ์ by ดอกเตอร์ Deepak Chopra กฎที่เคร่งครัดของโปรแกรม Abundance คือกฎที่เข้มข้นและท้าทาย ถ้าท่านไม่ทำตามกฎไม่ส่งการบ้านในเวลาตามที่กำหนดไว้ ท่านอาจต้องถูกเชิญออกจากโปรแกรมนี้ด้วยความรักของเราจริงๆ สิ่งที่ไม่อนุญาตให้ทำคือการนินทา ทะเลาะ วิวาทกัน ไม่พูดคุยในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับภารกิจ พัฒนาทักษะชีวิต ผู้ชนะสิบทิศ โน้ตที่หนึ่ง กฎกติกา แนะนำให้อ่านซ้ำใหม่ช้าๆ ทุกตัวอักษร ขอขอบคุณและดีใจมากๆ ที่ทุกคนสนใจมาเข้าร่วมเรียนรู้ และอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ลงสู่สนามจริง ยี่สิบเอ็ด วันด้วยกัน เราจะช่วยเหลือและดูแลกันและกัน แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎที่เคร่งครัด ตามที่เจ้าของแนวคิด challenge นี้ได้คิดขึ้นมาว่าต้องเข้มเท่านั้น ถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวท่านเอง และเปลี่ยนมุมมองของท่านได้จริงๆ ดังนั้นถ้าท่านไม่ทำไม่ส่งงาน ภายใน ยี่สิบสาม นาฬิกาของทุกวัน ตามที่กำหนดไว้ ท่านอาจต้องถูกเชิญออกด้วยความรักของเราจริงๆ การเชิญออก remove ไม่มีเรื่องราวของความขัดแย้งส่วนตัว เราจะไม่โกรธกัน แต่เราจะเติบโตไปด้วยกัน แม้ท่านจะออกไปแล้ว หลายอย่างจะยังคงอยู่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมงอกงามอยู่ในตัวคุณแน่นอน ถ้าในขณะที่ท่านอยู่ ท่านทำและดื่มด่ำไปกับกิจกรรมของเราจริงๆ ข้อความต่อไปนี้แม้อาจยาวหน่อย แต่ท่านอ่านและเตรียมพร้อม นี่คือข้อตกลงร่วมกันของพวกเรา อ้อ แต่หวังว่าทุกคนคงได้แนะนำตัวกันไปบ้างแล้ว และนี่คือบทเริ่มต้นของการกลับมา เฝ้ามองจิตใจที่แท้จริงของตัวเอง ความต้องการของตัวเองอย่างแท้จริง และที่เราจะไม่ทอดทิ้งมัน และที่นี่พวกเราน่าจะพอช่วยๆกันได้ เดินทางไปด้วยกัน พูดคุยกันได้อย่างเปิดใจ สนับสนุนซึ่งกันและกัน บอกกล่าวและให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ พวกเรายินดีให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของการแสวงหา Abundance ที่ดีร่วมกัน วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกาถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา ภารกิจ Day วัน จะมาถึงทุกคน ทำมันด้วยความรักและความจริงใจของท่าน สัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์ พรั่งพร้อมมากมาย Abundance การมีอยู่อย่างเพียบพร้อม อุดมสมบูรณ์ มากมาย มหาศาล Abundance มาได้หลายทาง หลากหลายรูปแบบ นำพามันให้เข้ามาอยู่ในชีวิตของท่าน ใช้พลังงานทุกๆด้านที่ท่านมีมาเรียนรู้ ส่งเสริม และบอกกล่าว บอกกล่าวไปด้วยกัน เราจะไปได้เร็วและกว้างขวางรอบด้าน ถ้าเราไปด้วยกันและทำอย่างไร เราจะไปด้วยกันอย่างงดงามและสง่างาม เราจะเรียนรู้หลักสูตรแห่งความอุดมสมบูรณ์นี้ไปด้วยกัน ไม่มีคำตอบตายตัวว่าเจ้า Abundance นี้มันคืออะไรบ้าง อยู่ที่ตรงไหนแล้วบ้าง และจะให้มันมาอยู่กับเราได้อย่างไร เราแค่มาเป็นเพื่อนกัน และร่วมสัมผัสมันไปด้วยกัน พร้อมๆกัน และให้มันได้กลายเป็นเซลฟ์ของเรา มีอยู่ในทุกๆท่วงท่า ทุกช่วงเวลาในชีวิตประจำวันของเรา และจนเป็นนิสัยเราจะสร้างเซลฟ์ของเราด้วยกัน ด้วยความรักและแคร์ แน่นอนว่ากิจกรรมและภารกิจต่างๆเหล่านี้เราไม่ได้คิดขึ้นมาเองแน่ๆ แต่นี่คือกิจกรรมภายใต้ร่มของดอกเตอร์ดีพาร์คโคบรา ดอกเตอร์ดีพาร์คโคบรา เป็นหมอทางเลือก เป็นผู้เขียนหนังสือทางจิตวิญญาณหลายเล่ม แต่ถ้ายังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร Google เลย ดอกเตอร์ดีพาร์คสร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมา เป็นผู้อำนวยการให้หลักสูตรนี้ได้เกิดขึ้น และแพร่ออกไปสู่ผู้คนทั่วโลก และเราก็คือคนต่อไปที่จะเข้ามารับประโยชน์จากหลักสูตรนี้กันฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย แค่ลงมือทำ ทำอย่างมุ่งมั่น ทำในสิ่งที่ตั้งใจ มีหลายอย่างที่ต้องทำและห้ามทำ ในการอยู่ร่วมกัน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ สิ่งที่ไม่อนุญาตให้ทำคือ การนินทา การทะเลาะวิวาทกัน การพูดคุยในสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับภารกิจหรือหลักสูตร สิ่งที่เราจะทำร่วมกัน หรือกฎกติกา กลุ่มนี้มีไว้สำหรับการพูดคุยประสบการณ์ของพวกเราในการเดินทางครั้งนี้ด้วยกัน เรากำลังสร้างพื้นที่ความรู้และข้อมูลร่วมกัน เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีการปนเปื้อน ในแต่ละช่วง สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีการโพสต์ หนึ่ง ภารกิจให้ทำ หนึ่ง exercise กับอีกหนึ่งการทำสมาธิภาวนา หนึ่ง meditate สาม การทำสมาธิครั้งหนึ่ง ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เราจะมีไฟล์เสียงส่งไปให้ เป็นเสียงคำแนะนำของ ดีพาร์ค ซึ่งยาวประมาณ ห้าถึงสิบ นาที และต่อจากนั้นท่านทำสมาธิต่อเองอีกประมาณ สิบห้า นาที สำหรับผู้ที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษ เราจะมีสรุปย่อใจความสำคัญ สิ่งที่ดีพาร์คพูดเอาไว้ให้ ภารกิจที่สี่ ภารกิจที่ให้ทำ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ภารกิจหนึ่งเท่านั้นที่ต้องทำ แต่สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากเช่นกันระหว่างนั้น คือการได้ก่อเกิด การได้รับรู้ภายในตัวท่านเองอย่างไรบ้าง และนั่นมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ abundance และการสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรบ้าง ห้า นี่คือการเดินทางของท่านเอง มันจะสนุกสนานมาก เราไม่มีกฎที่เคร่งครัดตายตัว ท่านจะทำตอนไหน เวลาไหนก็ได้ที่ท่านสะดวก เพียงแต่ท่านมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นที่ต้องทำและโพสต์แบ่งปันที่นี่กับเพื่อนๆของท่าน ก่อน ยี่สิบสาม นาฬิกาของวันที่ประจำภารกิจนั้น โดยเราจะให้ท่านโพสต์เป็นคอมเมนต์ต่อๆกันในโน้ตประจำภารกิจของวันนั้นๆ หก ท่านมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อหนึ่งภารกิจที่รวมการทำสมาธิไว้ด้วย ดังนั้นตั้งใจทำกันนะครับ และพวกเราต่างรอโพสต์ รอการเรียนรู้ และรอการแบ่งปันของท่าน เพราะสิ่งที่คุณแบ่งปันอาจกระตุ้นหรือทำให้เกิดการรับรู้บางอย่างในตัวของคนอื่นได้เช่นกัน ดังนั้นพวกเราทุกคนจะตื่นขึ้นไปด้วยกัน ดีใจและขอบคุณอีกครั้งที่เราได้มาอยู่เรียนรู้และสู้ไปด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด วัน สิ่งที่ต้องทำในโน้ตนี้เมื่ออ่านมาถึงบรรทัดนี้แล้ว ให้ท่านต้องทำคือการกดถูกใจในโน้ตนี้ เพื่อเป็นการแสดงว่าท่านรับทราบกฎกติกานี้แล้ว และจะปฏิบัติตามกฎกติกานี้ตลอด ยี่สิบเอ็ด วัน เพื่อให้การเดินทางของท่าน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ราบรื่น แนะนำให้ท่านทำตามขั้นตอนในคลิปด้านล่างนี้ให้ครบถ้วน ถ้า complete ทุกโน้ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ